ตรงจักรแล้เนี่ยเป็นส่วนที่แบบเป็นก้อนเยอะมาก นี่คือขนที่มันจะต้องเสีย คือขนเด็กเขาจะผัดออกไปขนที่เป็นสีเทาๆครับ มันผัดไม่ได้เพราะมันเกาะกับขนเดิมอยู่ขนที่เป็นสำลี ดังนั้นตรงจักรแล้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะจะมีหนังอ่อนๆตรงนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ ถ้าเป็นปมก้อนใหญ่ให้ตัดก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะพาน้องดัมมี่นะครับมาแก้ปัญหาขนพันกันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในช่วงน้องปอมเนี่ยที่เป็นขนสำลีแบบนี้นะครับที่หนาๆแบบนี้ ขนหยาบที่เป็นสีส้มกำลังจะขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่ทีเนี้ยขนอ่อนๆตรงนี้เขาเรียกว่าขนสำลี ขนช่วงนี้จะเป็นปัญหาที่ เคลียร์ยากที่สุดเพราะว่าเขาก็จะต้องผัดแล้วก็ขนตรงนี้ต้องหลุดออกไปแต่ทีนี้บางทีเราเราหวีไม่ถูกต้องไม่ค่อยได้หวีหรือเวลาเขาเล่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าตรงช่วงคออย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาที่ ขนจะพันกันง่ายมากนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเทคนิคในการเคลียร์ขนตรงนี้เราจะทำยังไงกันได้ได้บ้างนะครับทีนี้เราเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องอธิบายเรื่องหวีกันนิดนึงนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้สลิกเกอร์ก่อนเนาะ ในการในการเคลียร์ขนที่พันกันแบบนี้นะครับแต่โดยปกติเนี่ยถ้าถ้าขนเขาไม่พันกันเราก็จะใช้หวีซี่ตัวนี้เป็นเป็นปกตินะครับแต่ทีเนี้ยการเลือกเลือกหวีที่จะมาสางขนตรงนี้ก็ต้องเลือกให้ถูกต้องเหมือนกันอ่ะอย่างถ้าลักษณะหวีที่เป็นสลิกเกอร์แบบนี้นะครับที่ขนละเอียดไอแหลมๆละเอียดละเอียดแบบนี้จะเหมาะที่สุดนะครับส่วนขนาดให้เลือกให้เลือกเอ่อ ให้เหมาะกับมือคนใช้ครับอย่าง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 ประมาณนี้เวลาเราจับนะครับอย่าจับแบบนี้นะครับผมเพราะแรงในการเหวี่ยงมันจะเยอะการจับเราต้องจับโดยใช้นิ้วกลางเออเออไม่ใช่นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วก้อยด้วยประคองหน้าคือหน้าตรงแหลมๆเลยส่วนนิ้วหัวแม่มือคือเอาไว้ข้างหลังนะครับผมแบบนี้แล้วเราก็จะใช้แรงในการเหวี่ยงมันจะแบบเอ่อไม่ได้ออกแรงเยอะแล้วทำให้เขาไม่เจ็บนะครับส่วนหวีในลักษณะแบบนี้ที่มีซี่ค่อนข้างแข็งแล้วก็เป็นเหมือนหวีเอ่อ หวีผมของของผู้หญิงอย่างเงี้ยครับตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการเคลียร์ขนที่เป็นสังกะตังนะครับอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันได้ในกรณีที่ขนไม่พันกันใช้ได้กับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะเคลียร์เราควรใช้ หวีที่เป็น slicker ที่เป็นที่เป็นซี่ๆแบบนี้นะครับ โดยที่จับหน้าตรง surface ของเขาก็คือตรงตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมอ่าทีนี้เทคนิคในการเคลียร์ขนต้องบอกก่อนเลยว่าพยายามอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขารำคาญแล้วเขาแบบเอ่อเกลียดการแปรงขนนะครับผมอ่าถ้าเวลาเราคลำไปเจอปมตรงไหนเนี่ยให้เราดูปมตรงนั้นก่อน ถ้าปมไม่ใหญ่เกินไปเหตุผลที่เกิดปมตรงนี้คืออะไรอ่าบางทีเล่นการเล็บเคลียร์หูตัวเอง ก็จะทำให้เป็นเป็นเป็นม้วนๆปมๆแบบนี้นะครับ ทีนี้อย่างก้อนแบบนี้ ไม่แนะนำให้ตัดทิ้งแต่เราอาจจะฉีก ใช้มือเราฉีก การฉีกคือกดลงอย่าฉีกดึงขึ้นอ่าฉีกนิดนึง เอามือฉีกก่อน พอมือฉีกปุ๊บเนี่ยเวลาเราเคลียร์ขนที่เสียตรงเนี้ยเวลาเราหวีอ่ะ ขนมันจะได้หลุดออกมา แต่ถ้าเราลงหวีเลยนะครับจับแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราลงหวีไปเลยโดยที่เราเอ่อไม่ได้ฉีก มันจะทำให้ตัว slicker เนี่ยไปเกี่ยวตรงปม พอเกี่ยวตรงปมปุ๊บก็จะดึงทำให้เขาเจ็บ พอเจ็บแล้วเกิดภาวะเครียด แล้วเขาก็จะไม่ชอบการหวีอีกต่อไป ทุกครั้งที่เราจับหวีขึ้นมา น้องวิ่งหายไปเลย ก็จะเจอสภาวะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการฉีก ช่วยได้เยอะ แต่ถ้าเป็นก้อนใหญ่เกินไปเราต้องตัดนะครับคำว่าตัดคือไม่ได้ตัดทิ้งนะ แต่ตัดผ่าผ่าครึ่งอ่าเหมือนเหมือนแตงโม เราก็ตัดชึบผ่าครึ่งแล้วเราก็ค่อยฉีกนะครับ ประมาณอย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่การตัดทิ้ง เพราะตัดทิ้งแล้วขนที่ไม่ได้เสียเนี่ย มันก็จะแหว่งออกไปด้วย อ่า เห็นไหมครับ อาจจะปมเมื่อกี้ ก็จะดีขึ้น เห็นไหมครับ ตรงปมตรงนี้ อ่า เราก็จะค่อยๆคลาย เราดันคอเขาลงแบบนี้นะครับ หลังหูเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แล้วเราก็ค่อยๆ คือระยะในการเขี่ยประมาณหนึ่งเซนติเมตร ไม่ใช่ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดแบบนี้ คือแค่การสะกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้ ไม่ใช่การปืบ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 แบบนี้ แล้วการจับหวีแบบนี้มันจะทำให้แรงเหวี่ยงมันเยอะ เขาก็จะเจ็บนะครับผม อ่า นี่เราค่อยๆ เห็นไหมครับ อ่า เขาก็จะสบาย อ่า แต่พอเขาดิ้นเราก็ต้อง ต้องอย่าบังคับเกินไปนะครับผม อ่า ก็ต้องเปลี่ยนจุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ่า ทีนี้เราคลำเจอตรงไหนอีก อ่า หลังหูเจอไปแล้ว อ่า เป็นก้อน เราก็เคลียร์ตรงหลังหูนะครับ ทีนี้ อ่า ตรงนี้อีกนิดนึงก่อน ส่วนตรงด้านท้องนะครับ เทคนิคในการเคลียร์ขนช่วงหน้าท้องหรือคอ อ่า วิธีการคือเราตั้งเข่าเราแบบนี้ อ่า ให้เขาเอียงตัว บางตัวเขาอาจจะยังไม่ชอบเอียงตอนแรกๆนะครับ เราก็อาจจะดันเขานิดนึงแบบนี้ แล้วก็เกาเกาเกาหน่อยนะครับ นะคนเก่งดูสิ ดัมมี่ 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 ให้อยู่ในลักษณะที่เขารู้สึกว่าเขาโอเคนะครับ อ่า อย่างนี้ อ่า นิดเดียว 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 ไหนสิ ไหนดูสิครับ นอนนี่สิ นอนก่อน นอนก่อน อ่า แล้วเราก็เอาขนเนี่ย เอาเข่าเราหนีบขนไว้นะครับ พอหนีบขนไว้สองมือเราจับเขาแบบนี้ เท้าหน้าคู่หน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มใช้ตัวนี้ได้เลย อ่า ค่อยๆสะกิดสะกิดไป เก่งมากเลย เราก็ต้องคุยเล่นกับเขาไปนะครับ คือต้องแบบว่ามีอารมณ์แบบอารมณ์ร่วมนิดนึง หมายถึงว่า ก็ต้องแบบ เอ่อ คุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาจะรำคาญหงุดหงิดเป็นเรื่องปกตินะครับผม พยายาม อันนี้คือวิธีการแก้ในกรณีที่เป็นปมแล้วนะครับ แต่จริงๆถ้าเราหวี เอ่อ ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเป็นปมเท่าไหร่ เราก็จะไม่ได้ ไม่ได้จะต้องมาบังคับกันขนาดนี้นะครับผม อันนี้ปมเยอะนะครับ อ่า ช่วงขาช่วงอกเห็นไหมครับ นี่ อันนี้ดูสิลูก ตรงจักรแล้เนี่ยเป็นส่วนที่แบบ เห็นไหมครับ เป็นก้อนเยอะมาก นี่คือขนที่มันจะต้องเสีย คือขนเด็กเนี่ย เขาจะผัดออกไปขนที่เป็นสีเทาๆอะครับ แต่ทีเนี้ยมันผัดไม่ได้เพราะมันเกาะกับขน ขน ขนเดิมอยู่ ขนที่เป็นสำลี ดังนั้น อ่า ตรงจักรแล้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะจะมีหนังอ่อนๆตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยค่อยๆนะครับ ถ้าเป็นปมก้อนใหญ่ให้ตัดก่อนนะครับ ตัดครึ่งนะครับ ย้ำนะครับว่าตัดครึ่ง ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าตัดทิ้งนะครับ ไม่ใช่นะครับ อ่า นี่เห็นไหม เขาสบายท่าไหนก็ทำท่านั้นเลย คือมันไม่มี ไม่มีเทคนิคว่าเออจะต้องแบบ อ่า ท่าพิสดารอย่างนี้ ถ้าเขาสบายตัวเราก็ทำไป จนกว่าเขาจะดิ้นแล้วเราค่อยเปลี่ยนท่าใหม่ แล้วเคลียร์จุดอื่น การเคลียร์ขนพวกนี้ไม่ได้เสร็จภายในวันเดียวได้นะครับ ในกรณีที่เยอะแล้วนะครับ ต้องใช้เวลาทีเนี้ยก็ไม่อยากให้บังคับเกินไป เพราะบังคับบางครั้งเขาเครียด เครียดจนลิ้นม่วงเงี้ยก็มีนะครับ อาจจะต้องป้อนน้ำแดง ลดภาวะเครียดแล้วก็พักนิดนึงนะครับผม อ่า เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ส่วนหลังพวกเนี้ยก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยพันกันเท่าไหร่ ส่วนที่จะพันกันตรงจักรแร้หลังหู ช่วงที่ เอ่อ ช่วงที่ขาเขาเนี่ย มา มา มาเขี่ยได้นะครับ จะพัน ดังนั้นเนี่ย เทคนิคอย่างหนึ่งคือพยายามนะครับ เล็บเราต้องตัดบ่อยๆนะครับ ในวัยนี้นะครับ อ่ะ ไหนมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ไหนดูซินะ ไหนดูซิลูก อ่า ถ้าใครมีโต๊ะก็ทำบนโต๊ะก็ได้นะครับ แต่ระวังหล่นนะ อ่า เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ ของดัมมี่เห็นไหม เป็นก้อนเลย แต่อย่างเงี้ยไม่ต้องตัดนะครับ อาจจะฉีกก็ได้ ถ้าฉีกแล้วเวลาเรา เวลาเราหวีเนี่ย มันจะช่วยได้ง่าย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ปมตรงนี้ก่อน ใกล้ๆจักรแล อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน ดูนะครับ เวลาจับนะ อ๋อ จับตรงหน้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ชิก อย่างนี้ ยิกๆไปนะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะเคลียร์ออกเลย ก็จะเริ่มหลุด อ่า ถ้าหนาเกินไปฉีกครับผม อ่า <laughs> ไหนดูสิลูก ไหนดูสิครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลยครับ ดามี่เก่งจังเลย อ่า เห็นไหม ตรงนี้ อ่า ค่อยๆนะครับ คือสะกิด แค่ใช้คำว่าสะกิดนะครับ มันเป็นการสะกิด มันไม่ใช่การแบบดึงแล้วคลืดคลืดออกนะครับ มันคือการสะกิดอย่างนี้ ทีนี้พอเหมือนการสะกิดปุ๊บอ่ะ เขาก็จะเหมือนมีได้รับการนวด เขาจะไม่เหมือนไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่กลัวการหวีอีกต่อไปนะครับผม อ่า นี่ นิดนึงลูก ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ ไหนดูซิคนเก่ง ใครเก่งที่สุดเลย นามิเก่งไหม นามิเก่งไหม นามิเก่งไหมครับ อืม เก่งจังเลย อ่ะอ่ะอ่ะนี่ ปึ๊ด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  ปึ๊ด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  คือการที่สะกิดแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบขนเสียเท่านั้นที่หลุดออก เพราะฉะนั้นขนที่ไม่เสียเขาจะไม่หลุดออก อ่า เรามาลองเปิดดูซิ อ่า เห็นไหมครับ ขนที่เสีย นี่ <laughs> ไหนดูซิลูก อ่า เขี่ยขนเสีย อ่า นี่ขนที่เสียเห็นไหมครับ ที่ติดเป็นก้อนเมื่อกี้ อ่า ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าออกไปได้เยอะไหม อ่า จากเมื่อกี้ที่เราหวีออกไปเห็นไหมครับ จากที่เป็นปมก็เริ่มดีขึ้น ทีนี้เราจะมาดูตรงนี้ นี่ ตรงใต้จักแร้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไหนทำนี้ดูสิครับ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังลูก อ่า ยามี คือการที่เราเคลียร์ขนที่มันเสียเนี่ย ที่เขาจะผัดออกอยู่แล้วเนี่ย ให้หลุดออกอ่ะ ขนใหม่มันก็จะขึ้นมาได้ง่าย แล้วก็จะสวยงามนะครับผม โดยที่ย้ำนะครับว่าเราไม่เอาขน ไม่เอาขน ดีออกนะครับ เราเอาแค่ขนเสียออก <laughs> อ่ะมาลูกมา เอาท่าไหน ท่าไหนดีครับ ท่าไหนลูก หนูถนัดท่าไหน อ่ะ หนูยืนอย่างนี้นะ หนูยืนอย่างนี้นะ โอ้ย ตรงง่ามขาล่างนะครับ ก็ติดเหมือนกัน อ่ะ ขนเราพันยืนหมดเลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เราต้องคุยเล่นกับเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่า คือเบี่ยงเบนความสนใจให้เขายืนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราต้องค่อยๆแหวกขนนะครับ สำคัญมาก ถ้าไม่แหวกมันจะไม่ ส่วนใหญ่ที่ติดมันจะติดที่โคนข้างในนะครับผม อ่า เราก็แหวกแหวกนิดนึง <laughs> ไหนดูซิ คือถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันก็จะเป็นก้อน ขนที่เกิดขึ้นมาใหม่ มันก็จะไม่มี ไม่มีช่องให้โผล่ออกมาครับ มันก็ทำให้ก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปทุกวันนะครับผม เพราะฉะนั้นการเคลียร์ขนพวกนี้ยิ่งทำเร็วก็ยิ่งดีนะครับ หมายถึงว่ายิ่งทำตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไม่ใช่ทำเร็วคือทำ เสร็จเร็วไม่ใช่นะ ไหนดูสิครับ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ อ่า ใต้ท้อง ตรงที่เขาฉี่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะติดบ้างในตัวผู้นะ <laughs> อ่า ยืนอย่างงี้ก็ได้ อ่ะ ท่านี้ไหมล่ะ หนูชอบไหม หนูชอบท่ายืนอย่างเงี้ย โอ้โห ยืนสองขา อ่ะ ยืนสองขา อ่ะ ยืนสองขาแบบนี้ก็ได้นะครับ คือพยายามเอาท่าที่เขารู้สึกว่าเขา เขา เขาโอเคอ่ะ แต่เราอย่าไปแบบ อย่าไปฟิก แล้วก็บังคับ ห้ามเลย คำว่าบังคับไม่เอานะครับผม ห้ามบังคับ ไหนดูซิ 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 อื้อหือ ตรงกระจูเนี่ย พันกันใหญ่เลย ตรงไข่หนูเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โห ขาหลัง พันกันเต็มเลยลูก ทำไงดีฮะ ทำไงดี ทำไงดี อ่า โอเค โอเค อ่า เห็นไหมครับ พอเราตีแล้วเนี่ยขนเขาก็จะเรียงสวยขึ้น อย่าลืมนะครับ การจับหวีสำคัญมากๆนะครับ เพราะถ้าจับ เอ่อ ผิดวิธีไปจากนี้นะครับ ก็จะทำให้เขาเจ็บ จุ๊จุ๋ จุ๊จุ๋ ตรงก้นสะโพกนะครับ อ่า ตรงเนี้ย เราก็ประคองหางขึ้นนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ มันจะหยองเป็นพุดเดิ้ลเลย อ่า เราต้องเอา <laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ นิดเดียว นิดเดียวลูก อ่า มันไม่ค่อยเป็นก้อนแต่มันไม่เรียงนะครับ นิดเดียว นิดเดียว ก้อนไม่เยอะ ก้อนไม่เยอะ นี่ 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 ไหนดูสิ ไหนดูสิ ก้นใครเนี่ย ก้นใคร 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 ก้อนนี้ใหญ่จังเลย ก้อนนี้ใหญ่จังเลย ไหนดูสิ ก้อนใหญ่มากเลย ไหนดู อ่ะ ฉีกก่อน ฉีกก่อน อ่ะ ฉีกหนึ่งสองสาม นามิ นามิ ดูก่อน ดูก่อน นามิครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เออ เอ้ย มา นิดเดียว นิดเดียวครับ นิดเดียว นิดเดียว สกิด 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 <laughs> อ่ะ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว ก็มันพันกันนี่นะ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ก็มันพันกันน่ะ เดี๋ยวไม่หล่อนะ เดี๋ยวไม่หล่อนะ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่หล่อนะ อ่า ค่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันคือการสะกิดนะครับ สะกิด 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 ไม่ใช่การครูด ครูด ครูดแบบยาวๆนะครับ ไม่งั้นเขาจะเจ็บนะ <laughs> อ่า ไหนดูซิ โอ้โห ออกมาอีกแล้วเนี่ย หนึ่งก้อนแล้วเนี่ย อ่า เฮ้ย ว่าไงเราอ่ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า มาฝั่งนี้กันบ้าง อืม อ่า นิดเดียว <laughs> นิดนึง อื้อหือ ดูขนสิ ฝากขนไว้ที่เสื้อนะเนี่ยเราฮะ เบาไปเยอะแล้ว ไหนเหลือปมตรงไหน เหลือปมตรงไหน อ่ะ คำ คำเจอตรงไหน ก็เคลียร์ตรงนั้น อืม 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 <laughs> ไหนดูซิ ไหนดูซิ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลังจากเราหวีตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ขนปมหายแล้ว ต่อไป อ่า คำดูซิมีปมไหม ตรงไหนมีปมอีก คือเราจะคำเจอนะครับผม อ่า เราก็เคลียร์แต่ละจุดเนาะ อ่า ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สเปรย์นะครับผม ฉีดไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะ ตัวสเปรย์มันจะช่วยไม่ให้ขนพันกันอยู่แล้ว ฉีดเข้าไปเลย นี่ แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว หิวน้ำยัง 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 โอ้โห ปมเนี่ยฝั่งนี้ อ่ะ นะครับ เราก็ลงสเปรย์แบบนี้แล้วก็นวดไปก่อนนะครับ อ่า นวดไปก่อน ทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้อีก อีกรอบหนึ่ง เอาแบบผ่านๆผิวๆ ผ่านๆผิวๆ อ่า ต่อมาเราก็จะใช้หวีซี่นะครับ เป็นตัวตี อ่า ตอนแรกมันจะก็จะตึงหน่อย เพราะขนมันเป็นก้อนๆ มันพันกัน อ่า เราก็จะใช้ตัวนี้ คือจริงๆ ถ้าใช้หวีที่เป็นซี่แบบนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ย ความยาวของหวีมันจะทิ่มเข้าไปเห็นไหมครับ มันเหมือนการพรวนดิน เพราะฉะนั้นเราจะแทบจะไม่ต้องมาเคลียร์ขนแบบนี้เลย ถ้าเราหวีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผม อ่า ทิ่มลงไป ทิ่มลงไป แค่นี้ อ่า ตรงหน้าก็ตีขึ้นหน่อย อ่า เห็นไหมครับ แต่ต้องจริงๆก็ต้องใช้สเปรย์ช่วยนะครับ ไม่งั้นมันจะฝืด พอฝืดแล้วเนี่ย เอ่อ จะทำให้เขาเจ็บนะครับ แล้วขนมันก็จะแบบ จะบอกว่าไงอ่ะ มัน มัน มันก็จะตีไม่ขึ้นนะครับ มันต้องลงสเปรย์ก่อนนะครับผม ตรงไหนที่หวียากๆ ฝืดๆ ต้องลงสเปรย์ไปก่อน ตัวสเปรย์พอยตันมันจะไม่ได้แบบเป็นน้ำมันซะทีเดียวนะครับ หวีไปประมาณ สองสาม นาทีเขาก็จะ เอ่อ ก็จะหาย น้ำมันก็จะหายไป ไหนดูสิครับ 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 อ่า เริ่มหล่อแล้ว คือถ้ามันไม่มีปมที่ตัวเขาแล้วเนี่ย เราก็จะใช้หวีแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้ามีปมหวีเข้าไปมันจะติด พอติดแล้วเขาก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องจำเป็นต้องเคลียร์ปมขนที่เสียออกไปก่อนนะครับ ก็คือต้องเคลียร์ขนที่เสียออกไปก่อนถึงจะใช้หวีพวกนี้ได้ ดังนั้นจริงๆถ้าเราใช้หวีตัวนี้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ หวีที่เป็นหวีแปรงแบบนี้นะครับ ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วขนเขาก็จะไม่พันกัน พอไม่พันกันปุ๊บเราไม่ต้องมาในจุดที่เราจะต้องมาเคลียร์ขนแบบนี้นะครับ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ขนพันกันแล้ว เราต้องเคลียร์กันยังไงนะครับผม อ่า เห็นไหม นี่ ตัวหวีตัวนี้มันจะไม่กินขนแบบให้ขาดออกมา นอกจากขนที่เสียจริงๆนะครับผม เอ๊ะสุดหล่อใจเย็นลูกไหนดูซิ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 อืมเฮ้ยไหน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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วการหวีของหวีซี่นะครับคือเป็นการทิ่มแล้วถอยออกมาเฉยๆนะครับไม่ใช่หวีแล้วพืดพืดอัดสับแล้วอย่างนี้นะครับทีละชั้นลึกกลางปลายนะครับลึกกลางปลายลึกกลางปลายออกมานะครับลึกคือลึกติดตัวนะครับตรงกลางก็คือกลางของความลึกของขนแล้วก็ตรงปลายนะครับผมเอาข้างในก่อนลึกกลางปลายลึกกลางปลายแบบนี้นะครับคือถ้าเราไปลึกแล้วลูดเลยอ่ะเขาสะดุ้งแน่นอนนะครับผมอ่าปึ๊บอ่าแบบไหนคือหลังจากที่เราลงสเปรย์แล้วเราถูเนี่ยอ่ามันจะทำให้ขนมันมันพันกันเราก็สามารถใช้ตัวตัวนี้นะครับที่เป็นหน้ากว้างหน่อยคือทำไปปลายเหมือนให้เปิดขนตรงปลายก่อนฟึบฟึบฟึบแค่นี้แล้วหลังจากนั้นพอเราหวีตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้ติดนะครับผมเพราะตรงปลายมันมันเหมือนแบบมันมันเปิดออกแล้วนะครับผมตรงคอเราก็หวีออกมาตรงคอนะครับที่ปุ่มที่ปุ่มที่คอคนเก่งแก้มตุ๋ยแล้วเนี่ยเราแก้มตุ๋ยแล้วเนี่ยอ่าเห็นไหมครับว่าพอหลังหูขนไม่พันกันแล้วเนี่ยพอเราหวีอย่างเงี้ยมันก็จะลื่นนะครับมันก็จะไม่ติดไม่มีอะไรมาติดแหละโอเคไหนมาวิ่งหนึ่งรอบวิ่งหนึ่งรอบไหนขอดูก่อนอืมสะบัดขนก่อนทำนี้มาเนี่ยทำนี้สะบัดขนก่อน <laughs> สะบัดขนหนึ่งทีสะบัดขนหนึ่งทีอืมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลียร์ขนให้กับน้องปอมนะครับอ่ะติดหน้าไปเลยขนอ่ามันก็จะอ่าเป็นอย่างนี้บ้างนะครับผมอ่าเห็นไหมครับโอเคส่วนขนหยาบของเขาเนี่ยเห็นไหมครับก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วที่เป็นสีน้ำตาลนะครับก็จะเป็นขนที่อยู่ข้างในช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มเริ่มโผล่ขึ้นมาตรงโคนขนแต่ถ้าเราไม่ไปไม่หวีนะครับขนหยาบพวกนี้ก็จะไม่ไม่ไม่สามารถโผล่ออกมาได้นะครับอ่านี่ก็เคลียร์ไปได้เยอะมากอย่าลืมนะครับการเลือกใช้หวีก็สำคัญนะครับอย่างอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ห้ามตัดทิ้งนะครับขนเราตัดเพื่อแบบจะได้ฉีกให้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็มีตัวสเปรย์เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าฉีดสเปรย์แล้วก็หวีตัวนี้ในชีวิตประจำวันขนเขาจะไม่พันกันอยู่แล้วเพราะว่าไอตัวซี่ความยาวของหวีพวกนี้มันจะเข้าไปข้างในนะครับผมมันจะไปเคลียร์ขนข้างในได้โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องขนพันกันสำหรับน้องปอมในวัยที่เป็นขนสำลีแบบนี้นะครับก็สามารถนำเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ พรีเซนเตอร์สุดหล่อดัมมี่ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย หล่อแล้วเนี่ยหล่อแล้วเดี๋ยวเล็มขนหน่อยเล็มขนหน่อย <laughs> บ๊ายบาย